สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามนะครับ จักรวาลหลังบิ๊กแบง ผ่านไปหลายแสนปีแล้ว แสงแรกสุดที่เรียกว่า Cosmic Microwave Background หรือ CMB มันจางไปแล้ว แต่จักรวาลไม่ได้สว่างนะ กลับเข้าสู่ยุคมืด มืดสนิทนานหลายร้อยล้านปีเลย ไม่มีดาว ไม่มีแสง มีแค่ก๊าซไฮโดรเจน ฮีเลียมลอยๆ เย็นๆ มันเหมือนความเงียบหลังพายุใหญ่ผ่านไปเลยครับ ช่วงนี้นักดาราศาสตร์เรียกว่า Cosmic Dark Ages หรือยุคมืดแห่งจักรวาล แต่ที่น่าสนคือจากความมืดนี่แหละครับกำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ดาวฤกษ์ดวงแรกกาแล็กซีรุ่นแรกกำลังจะเกิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนี้มันเป็นยังไง จากข้อมูลที่เรามีทำความเข้าใจว่า จากความว่างเปล่าเนี่ย โครงสร้างแรก ๆ มันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง กลายเป็นจักรวาลที่เราเห็นทุกวันนี้ โอเค มาคลี่คลายเรื่องนี้กันครับ เริ่มที่ยุคมืดก่อนเลย หลังบิ๊กแบงไปสัก 380,000 ปีเกิดอะไรขึ้นครับช่วงนั้น
ค่ะ ก็เป็นช่วงที่จักรวาลเย็นลงพอที่โปรตอนกับอิเล็กตรอนจะรวมตัวกันได้แล้วค่ะ กลายเป็นอะตอมไฮโดรเจน ฮีเลียมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า อันนี้สำคัญมาก เพราะมันทำให้แสงหรือโฟตอนที่เมื่อก่อนชนอิเล็กตรอนมั่วไปหมดเนี่ย เดินทางเป็นเส้นตรงได้ครั้งแรก แสงนี้แหละค่ะที่เราเห็นเป็น CMB ในปัจจุบัน เป็นเหมือนภาพถ่ายแรกสุดของเอกภพเลย
ภาพที่บอกว่าจักรวาลเคยร้อนเคยหนาแน่นแล้วก็ขยายตัวเย็นลง แต่พอแสง CMB ออกมาแล้วทำไมมันมืดไปเลยล่ะครับ ไม่มีอะไรเกิดต่อเลยเหรอ
ไม่เชิงว่ายุคนิ่งนะคะ แม้จะเรียกว่ายุคมืด เพราะไม่มีดาวเกิดใหม่ แต่อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆ เหลือแต่ก๊าซไฮโดรเจนฮีเลียมกระจายกระจายกันอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือก๊าซพวกนี้มันกระจายตัวไม่สม่ำเสมอเป๊ะๆนะคะ ถ้าเราดูแผนที่ CMB ดีๆ จะเห็นริ้วรอยความหนาแน่น ความร้อนที่ต่างกันนิดเดียวจริงๆ ไอ้ความต่างเล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละค่ะ คือเหมือนเมล็ดพันธุ์ของโครงสร้างใหญ่ ๆ ที่จะเกิดต่อไป
อ๋อ หมายความว่าตรงไหนก๊าซหนากว่านิดหน่อย ก็จะเริ่มดึงดูดก๊าซรอบๆเข้ามาอีกด้วยแรงโน้มถ่วง
ถูกต้องค่ะ แรงโน้มถ่วงเริ่มทำงาน ดึงสสารเข้าหากันตรงที่หนาแน่นกว่า แต่ช่วงแรกมันช้ามากนะคะ เพราะสสารปกติอย่างไฮโดรเจน ฮีเลียมเนี่ย มันมีแรงดันต้านอยู่ แต่มีตัวช่วยสำคัญอีกอย่างที่เรามองไม่เห็น แต่มีมวลมีแรงโน้มถ่วงเยอะมาก คือสสารมืดหรือ Dark Matter ค่ะ
สสารมืด มาตั้งแต่ตอนนี้เลยเหรอครับ นึกว่ามาท้ายๆซะอีก
ใช่ค่ะ สสารมืดมีบทบาทแต่แรกเลย มันไม่ทำปฏิกิริยากับแสง ไม่มีแรงดันแบบก๊าซ มันเลยยุบตัวรวมกันง่ายกว่า ก่อตัวเป็นโครงสร้างคล้ายๆใยหรือเฮโลหนาแน่น ๆ ก่อน แล้วแรงโน้มถ่วงของก้อนสสารมืดนี่แหละค่ะ เป็นเหมือนบ่อที่ดึงดูดก๊าซไฮโดรเจนฮีเลียมให้ตกลงมารวมกันได้ดีขึ้น เร็วขึ้น มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่มองไม่เห็น รอให้สสารปกติเข้าไปเติม
อือหือ เหมือนมีนั่งร้านที่มองไม่เห็นคอยอยู่ น่าสนใจครับ แล้วเมื่อไหร่ล่ะครับที่ก๊าซมันรวมกันมากพอ จนเกิดเป็นดาวดวงแรก
ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยค่ะ คาดว่าน่าจะราวๆ 100ถึง200 ล้านปีหลังบิ๊กแบง ในใจกลางก้อนสสารมืดที่ก๊าซตกลงไปรวมกันหนาแน่นมากๆ แรงโน้มถ่วงก็บีบอัดก๊าซให้ร้อนขึ้นร้อนขึ้น จนกระทั่งตรงกลางเนี่ยอุณหภูมิความดันสูงเป็นล้านล้านองศาเซลเซียสเลย มากพอที่จะจุดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้สำเร็จ
ฟิวชั่น หลอมไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม เหมือนในแกนดวงอาทิตย์เราเลยใช่ไหมครับ
หลักการเดียวกันค่ะ หลอมไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม ปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเป็นแสงความร้อน วินาทีนั้นล่ะค่ะ ดาวฤกษ์ดวงแรกเกิด สิ้นสุดยุคมืดตรงนั้น เริ่มยุคแห่งแสงสว่าง นักดาราศาสตร์เรียกดาวรุ่นแรกสุดนี้ว่า Population 3 Stars หรือดาวประชากร 3 ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ population 3 ทำไมไม่เป็น population 1 ล่ะครับ ถ้าเป็นรุ่นแรกสุด
อันเนี้ยเป็นคำถามที่ดีค่ะ มันมีที่มานิดหน่อย คือนักดาราศาสตร์ เจอสังเกตดาวในกาแล็กซีเราก่อน แล้วก็แบ่งตามธาตุที่มี ดาวแบบดวงอาทิตย์เรามีธาตุหนักเยอะ เรียก population I ดาวที่แก่กว่าธาตุหนักน้อยกว่า พบแถวแถวขอบกาแล็กซีเรียก population 2 พอมาคิดทางทฤษฎีว่าน่าจะมีรุ่นแรกสุดที่บริสุทธิ์กว่านั้นอีก คือมีแค่ไฮโดรเจนฮีเลียมจากบิ๊กแบงเลย ยังไม่มีธาตุหนัก ก็เลยเรียกต่อกันไปเป็น population 3 ค่ะ ซึ่งเรายังไม่เคยเห็นมันตรงๆเลยนะ
ฮะ ยังไม่เคยเห็นตรงๆเลยเหรอครับ ดาวรุ่นแรกสุดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เพราะมันไกลมาก เกิดในยุคที่จักรวาลยังเด็กมากๆ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ลักษณะเฉพาะของดาว Pop 3เนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มันต่างจากดาวที่เราคุ้นเคยมากๆ อย่างแรกเลยคือมวลค่ะ เนื่องจากมันเกิดจากก๊าซที่ยังไม่มีธาตุหนักมาช่วยให้เย็นตัวได้ดี ก๊าซมันเลยยุบตัวยากกว่าทำให้เกิดเป็นดาวที่มวลมหาศาล อาจจะมากกว่าดวงอาทิตย์เราหลายสิบ หลายร้อย หรืออาจจะถึงพันเท่าเลย
โห พันเท่าของดวงอาทิตย์ ใหญ่ขนาดนั้นเลย ทำไมแค่ไม่มีธาตุหนักถึงต่างกันขนาดนั้นครับ
อย่างที่บอก และพอมวลมันมหาศาล แก่นกลางก็ร้อน ความดันก็สูงมากๆ ปฏิกิริยาฟิวชันเลยเกิดเร็วและแรงกว่าดาวปกติเยอะ ทำให้ดาว Pop 3สว่างมากๆ อาจจะสว่างกว่าดวงอาทิตย์เป็นล้านเท่าเลย อุณหภูมิผิวก็สูงมาก แต่ก็ต้องแลกมาด้วยอายุที่สั้นมากๆ ค่ะ แค่ไม่กี่ล้านปีเอง เผาเชื้อเพลิงไฮโดรเจนหมดเร็วมาก เทียบไม่ได้เลยกับดาวแบบดวงอาทิตย์เราที่อยู่ได้เป็นหมื่นล้านปี
เหมือนพลุไฟยักษ์เลยนะครับ สว่างวาบเดียว แล้วก็ดับไปอย่างเร็ว แต่คงไม่ได้ดับไปเฉยๆใช่ไหมครับ ดาวมวลขนาดนั้น
ถูกต้องค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะ การตายของดาวพ็อปทรีนี่แหละค่ะ พลิกโฉมจักรวาลเลย พอเชื้อเพลิงหมด แก่นกลางมันจะยุบตัวลงอย่างแรง แล้วก็ระเบิดตุ้มเป็นซูเปอร์โนวา แต่สำหรับดาวที่มวลสูงมากๆอย่างพ็อปทรีบางทีอาจจะระเบิดแรงกว่านั้นอีก เป็นไฮเปอร์โนวาหรืออาจจะยุบเป็นหลุมดำไปเลยก็ได้ แต่ไม่ว่าแบบไหนการจบชีวิตของมันเนี่ยสำคัญสุดๆ เพราะนี่คือโรงงานผลิตธาตุหนักแห่งแรกของจักรวาลค่ะ ปฏิกิริยาในแกนกลางดาวมวลมากและพลังงานตอนระเบิดเนี่ยสามารถหลอมธาตุเบาให้เป็นธาตุหนักขึ้นได้ ตั้งแต่คาร์บอน ออกซิเจน ซิลิคอน ไปจนถึงเหล็ก ธาตุอื่น ๆ ที่หนักกว่านั้น ซึ่งธาตุพวกนี้ไม่มีเลยในตอนแรก
โอ้โห นี่คือจุดกำเนิดธาตุต่างๆ ที่เป็นส่วนประกอบของโลก ของหิน หรือแม้แต่ในตัวเราเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ ธาตุหนักพวกนี้ที่นักดาราศาสตร์เรียกรวมๆว่าโลหะ ถึงจะไม่ใช่โลหะจริง ๆ ทั้งหมด มันถูกสร้างในดาวพ็อปทรีแล้วก็ถูกซูเปอร์โนวาเนี่ยหว่านกระจายออกไปในอวกาศ การตายของดาวรุ่นแรกก็เลยเป็นการเสริมธาตุหรือ enrich ให้กับเมฆก๊าซแถวนั้นทำให้ดาวรุ่นต่อๆมา คือพ็อป2กับพ็อป1ที่เกิดทีหลัง มีวัตถุดิบต่างออกไป มีธาตุหนักปนอยู่ด้วย ซึ่งก็ส่งผลต่อคุณสมบัติต่อวิวัฒนาการของดาวพวกนั้น แล้วก็เป็นวัตถุดิบให้เกิดดาวเคราะห์หรืออาจจะสิ่งมีชีวิตต่อไปด้วย
นี่คือ nugget สำคัญอันแรกเลยนะ ดาวพ็อปตรีไม่ใช่แค่แสงแรก แต่การตายของมันคือจุดเริ่มของการสร้างธาตุหนักทั้งหมด เป็นรากฐานให้ทุกอย่างที่เราเห็นเลย เป็นการส่งต่อมรดกทางเคมีให้จักรวาลรุ่นหลังจริง ๆ แล้วแสงสว่างจ้าที่มันปล่อยออกมาตอนยังมีชีวิตล่ะครับ มันทำอะไรกับสภาพแวดล้อมตอนนั้นบ้าง เพราะตอนนั้นจักรวาลยังเต็มไปด้วยไฮโดรเจนที่เป็นกลางอยู่เลยนี่นะ
ไปด้วยโฟตอนพลังงานสูง โดยเฉพาะรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ UV ที่แรงมาก ๆ เพราะดาวมันร้อนจัด โฟตอนพลังงานสูงพวกนี้ มันมีพลังพอที่จะเดินทางไปในอวกาศ แล้วไปชนอะตอมไฮโดรเจนที่เป็นกลาง แล้วก็กระชากอิเล็กตรอนให้หลุดออกจากอะตอมไปเลยทำให้อะตอมไฮโดรเจนกลับไปแตกตัวเป็นไอออนอีกครั้ง คือกลายเป็นโปรตอนกับอิเล็กตรอนอิสระ เหมือนตอนก่อนเกิด CMB นะคะ
อ้าว กลับไปเหมือนเดิมเหรอครับ แล้วมันดียังไง
มันดีตรงที่ว่าไฮโดรเจนที่เป็นกลางเนี่ย มันทึบแสงต่อรังสี UV และแสงบางช่วงคลื่นค่ะ แต่พอถูกทำให้แตกตัวเป็นไอออน หรือเป็นพลาสมาอีกครั้ง มันจะโปร่งใสต่อแสงพวกนั้นมากขึ้น ปรากฏการณ์ที่ดาวรุ่นแรกค่อยๆ ปล่อยรังสีออกมาทำให้ก๊าซไฮโดรเจนในอวกาศระหว่างกาแล็กซี IGM แตกตัวเป็นไอออนไปทั่วทั้งเอกภพเนี่ย เรียกว่ายุคแห่งการไอออนไนซ์ซ้ำหรือ Epoch of Reionization ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ทำให้จักรวาลโดยรวมเปลี่ยนจากที่มืดมืดทึบๆ กลายเป็นโปร่งใสมากขึ้นทำให้แสงจากดาวฤกษ์จากกาแล็กซีที่เกิดทีหลังเดินทางผ่านอวกาศมาถึงเราได้ จักรวาลเลยค่อยๆ สว่างไสวขึ้นจริง ๆ ไม่ใช่แค่สว่างเป็นจุดๆ รอบดาวอีกต่อไป
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เหมือนหมอกหนาๆ ค่อยๆ จางลง เผยให้เห็นวิวข้างหลัง นี่คือ nugget สำคัญอันที่สอง แสงจากดาวรุ่นแรกไม่ได้แค่ส่องสว่าง แต่เปลี่ยนสภาพอวกาศทำให้จักรวาลโปร่งใส เปิดทางให้แสงอื่นเดินทางได้ไกลขึ้น แล้วกระบวนการ reionization นานแค่ไหนครับ
คาดว่าน่าจะเริ่มตอนดาวดวงแรกๆเกิดประมาณ 200 ถึง 400 ล้านปีหลังบิ๊กแบง แล้วก็ค่อยๆ ดำเนินไปเรื่อยๆ เหมือนฟองของบริเวณที่แตกตัวเป็นไอออน มันขยายออกไปรวมกัน จนครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของเอกภพ อาจจะเสร็จสมบูรณ์ราวๆ 800 ล้านปี ถึง 1,000 ล้านปีหลังบิ๊กแบง การทำความเข้าใจว่า reionization เกิดเมื่อไหร่ ยังไง ใครเป็นตัวการหลัก ดาวหรือหลุมดำ เป็นเป้าหมายสำคัญของดาราศาสตร์ยุคนี้เลยค่ะ
ซึ่งกล้อง James Webb JWST ก็สร้างมาเพื่อไขปริศนานี้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ JWST ไวต่อแสงอินฟราเรดมาก ซึ่งแสงจากกาแล็กซียุค reionization ที่ไกลมาก ๆ เนี่ย มันจะถูกยืดความยาวคลื่น redshift จนกลายเป็นอินฟราเรดพอมาถึงเรา การศึกษาแสงจากยุคแรกเริ่มพวกนี้จะช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ต่อจิ๊กซอว์ได้ว่าจักรวาลโปร่งใสได้ยังไง และใครคือตัวการสำคัญ
น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากยุคมืดมาสู่ดาวดวงแรกที่สร้างธาตุหนัก แล้วก็ทำให้จักรวาลโปร่งใส แล้วจากดาวฤกษ์เหล่านี้มันรวมตัวกันเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น อย่างกาแล็กซี่ได้ยังไงครับ แรงโน้มถ่วงยังเป็นพระเอกอยู่ไหม
ถ่วงก็ดึงทั้งดาวก๊าซที่เหลือ แล้วก็สสารมืดให้มารวมกันหนาแน่นขึ้นอีก ก่อเกิดเป็นโครงสร้างที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น คือกาแล็กซีแรกเริ่ม หรือ Proto Galaxy ค่ะ กาแล็กซียุคแรกๆเนี่ยเชื่อว่าเล็กกว่าทางช้างเผือกเรามากนะคะ อาจจะเรียกว่าเป็นกาแล็กซีแคระ dwarf galaxies รูปร่างก็อาจจะยังไม่แน่นอน ไม่ได้เป็นจานเป็นกังหันสวยๆ เหมือนปัจจุบัน เพราะเพิ่งเริ่มอาจจะยังชนกันรวมตัวกันบ่อยๆ แต่ถึงอย่างนั้น พวกมันก็คือบรรพบุรุษของกาแล็กซีที่เราเห็นทุกวันนี้ล่ะค่ะ ทางช้างเผือกเราเองก็เชื่อว่าโตมาจากการรวมตัวของกาแล็กซีแคระเล็กๆ พวกนี้เยอะแยะเลยตลอดหลายพันล้านปี
เหมือนค่อยๆ สร้างเมืองใหญ่จากหมู่บ้านเล็กๆ มารวมกัน แล้วมันไปไกลกว่าแค่กาแล็กซีเดี่ยวๆไหมครับ
ไปไกลกว่านั้นมากค่ะ พอเวลาผ่านไปกาแล็กซีก็ไม่ได้อยู่เดี่ยวๆ มันมีปฏิสัมพันธ์กันด้วยแรงโน้มถ่วง ดึงดูดกัน ชนกัน รวมตัวกัน กลายเป็นกาแล็กซีที่ใหญ่ขึ้น แล้วกาแล็กซีพวกเนี้ยก็มักจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เรียกว่ากลุ่มกาแล็กซี Galaxy Groups มีสมาชิกหลักสิบ หรือถ้าใหญ่กว่านั้นมีเป็นร้อยเป็นพัน ก็เรียกกระจุกกาแล็กซี Galaxy Clusters ซึ่งเป็นโครงสร้างที่ใหญ่และหนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งเลย แล้วพอเรามองภาพใหญ่ที่สุด เราจะพบว่าการกระจายตัวของกาแล็กซีกลุ่มกระจุกพวกนี้มันไม่ได้มั่วนะคะ แต่เรียงตัวกันเป็นโครงข่ายขนาดยักษ์แผ่ไปทั่วเอกภพเลย นี่คือโครงสร้างที่เรียกว่า Cosmic Web หรือใยจักรวาลค่ะ
ใหญ่จักรวาล ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ ลักษณะมันเป็นยังไง
ลองนึกถึงใยแมงมุม3มิติขนาดยักษ์นะคะ ทอดยาวไปสุดขอบฟ้าเลย จะมีปมหรือชุมทาง nodes ที่หนาแน่นสุดๆ คือกระจุกกาแล็กซี เชื่อมกันด้วยเส้นใย filaments ที่เป็นแถวของกาแล็กซีกับก๊าซทอยาวไป แล้วระหว่างเส้นใยพวกนี้ก็คือห้วงอวกาศอันว่างเปล่า voids ที่แทบไม่มีกาแล็กซีเลย กว้างใหญ่มาก หนาแน่นต่ำ นี่คือสถาปัตยกรรมที่ใหญ่ที่สุดของเอกภพ ที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากความไม่สม่ำเสมอเล็กๆ ในยุคแรก โดยมีแรงโน้มถ่วงจากทั้งสสารปกติ และสสารมืดค่อยๆ ปั้นแต่งมาตลอดหมื่นกว่าล้านปี
นี่คือนักเก็ตที่ 3 แรงโน้มถ่วงไม่แค่สร้างดาวสร้างกาแล็กซี แต่ยังจัดเรียงมันเป็นโครงสร้างใหญ่จักรวาลอันไพศาล เป็นแผนผังใหญ่สุดของเอกภพ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่ายังไงครับ สรุปการเดินทางจากความมืดสู่แสงสว่างและโครงสร้างที่เราเห็นในวันนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ สรุปก็คือการเดินทางของจักรวาลจากยุคมืดมาถึงปัจจุบัน เป็นเรื่องของการที่แรงโน้มถ่วงค่อยๆ เอาชนะการขยายตัวในระดับเล็กๆ ดึงสสาร โดยเฉพาะสสารมืดกับก๊าซมารวมกัน เกิดเป็นดาวพอบ3รุ่นแรกที่สว่าง อายุสั้น ดาวพวกนี้ให้แสงสว่าง สร้างธาตุหนัก เป็นวัตถุดิบให้ดาวรุ่นต่อไป ดาวเคราะห์ และแสง UV ของมันก็ทำให้จักรวาลโปร่งใสขึ้นในยุค Reionization จากนั้นดาวก็รวมกันเป็นกาแล็กซีแรก ๆ ภายใต้อิทธิพลสสารมืด แล้วกาแล็กซีก็รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นกระจุก เรียงตัวเป็นใยจักรวาล จักรวาลค่อยๆ สร้างตัวเองขึ้นมา จากเรียบง่ายไปซับซ้อน จากมืดไปสว่างค่ะ
เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจและยิ่งใหญ่มาก แต่ดูเหมือนจะยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ ยังมีอะไรซ่อนอยู่อีก
ใช่ค่ะ อย่างที่เกริ่นไปบ้างแล้ว เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันเนี่ย ทั้งดาวกาแล็กซีก๊าซสสารปกติที่เราเห็นที่เราศึกษาได้ กลับกลายเป็นแค่ส่วนน้อยนิดเดียวของเอกภพเท่านั้นเองค่ะ จากการศึกษาหลาย ๆ อย่าง อย่างที่บอกไปตอนต้น ทั้งการเคลื่อนที่ของกาแล็กซี การหมุนของดาว gravitational lensing การขยายตัวของเอกภพทำให้นักวิทยาศาสตร์รู้ว่าสสารธรรมดา baryonic matter ที่เป็นตัวเราโลก ดาวเนี่ย มีแค่ไม่ถึง 5%ของมวลพลังงานทั้งหมดในเอกภพ
ฮะ แค่ 5%เองเหรอครับ แล้วอีก 95%ที่เหลือมันคืออะไรกันแน่
นั่นคือปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของฟิสิกส์และจักรวาลวิทยาตอนนี้เลยค่ะ อีกประมาณ 27%เชื่อว่าเป็นสสารมืด Dark Matter ที่เราพูดถึงบทบาทของมันในการสร้างโครงสร้างไปแล้ว มันมีมวล มีแรงโน้มถ่วง แต่เรามองไม่เห็น ไม่รู้ว่าอนุภาคของมันคืออะไร ส่วนที่เหลืออีกประมาณ 68%ซึ่งเยอะที่สุด กลับเป็นสิ่งที่ลึกลับยิ่งกว่านั้น คือพลังงานมืด Dark Energy ค่ะ พลังงานมืดนี่ไม่ใช่สสาร แต่เป็นพลังงานบางอย่างที่อยู่ในความว่างเปล่าของอวกาศเอง แล้วมันมีคุณสมบัติแปลกคือ มันมีแรงผลักทำให้การขยายตัวของเอกภพตอนนี้ ไม่ได้ช้าลง แต่กลับเร่งความเร็วขึ้นเรื่อยๆ พลังงานมืดคือตัวการเบื้องหลังเรื่องนี้ และอาจจะเป็นตัวกำหนดชะตากรรมสุดท้ายของเอกภพในระยะยาวด้วย
ว้าว นี่คือประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดจริง ๆ นะครับว่า สิ่งที่เราเห็นเราศึกษามาทั้งหมด อาจเป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งจริง ๆ ส่วนที่เหลืออีก 95%ทั้งสสารมืดที่ยึดโครงสร้างไว้ และพลังงานมืดที่ผลักทุกอย่างออกไป ยังเป็นดินแดนที่เราแทบไม่รู้จักเลยทำให้รู้สึกว่าการเดินทางเพื่อเข้าใจจักรวาลของเรายังอีกยาวไกลมากๆครับ หากผู้ฟังทุกท่านชื่นชอบการสำรวจเรื่องราววิทยาศาสตร์ จักรวาลวิทยาที่ทั้งน่าทึ่งและชวนคิดแบบนี้ และอยากติดตามการไขปริศนาสสารมืด พลังงานมืดและความลึกลับอื่น ๆ ต่อไป ก็ช่วยสนับสนุนเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ และสำคัญเลยกดติดตามหรือ Subscribe ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดเนื้อหาเจาะลึกที่น่าสนใจในครั้งต่อ ๆ ไปครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากหลายแหล่งเลยครับ ทั้ง NASA Science เว็บไซต์ science.nasa.gov universe ข้อมูลจากกล้อง James Webb ของ ESA esa.int/webb ข้อมูลจากดาวเทียม WMAP และ Planck ของ NASA ที่ map.gsfc.nasa.gov และงานวิจัยสำคัญ In the Beginning: The First Sources of Light and the Reionization of the Universe ของ Barkana และ Loeb ใน Physics Reports ปี 2001 ครับ ขอบคุณข้อมูลเหล่านี้ที่ทำให้เราเข้าใจภาพการกำเนิดแสงแรก และโครงสร้างแรกในจักรวาลได้ชัดเจนขึ้น แล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งต่อไป สวัสดีครับ